สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับเพจป๋าเตี้ยนกคุ้มนะครับนำ FC มาชมเกมคู่เอกของคืนนี้ครับที่สนามสาทรนะครับผม นี่น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับบูทสาย3ครับหรือบูทหลังเท้าครับนี่ครับ ใช้หลังเท้าเท่านั้นนะครับนี่ครับ ใช้รองเท้า PK 5เลยนะครับนี่ครับ ของพี่พรชัยเลยนะครับดูครับหลังเท้าครับ ไปครับไปเฉยครับฝั่งนู้นแปรอย่างเดียวนะครับ โอ้โหดูแปรหลังเท้าวิ่งทันเฉยนะครับยังไงครับไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ สกอร์ดูก่อนครับ8แล้วครับโอ้โหครับท๊อปจันทร์ได้8แล้วครับ โอ้โหแป๊บเดียวครับฝั่งนู้นใช้แปรอย่างเดียวนะครับ FC ครับฝากกดไลค์และกดแชร์หน่อยนะครับนี่ครับบูธครับ นานๆจะเห็นทีนะครับ แพ้ชนะคือเกมกีฬาครับแต่ดูฝีมือก่อนครับหลังเท้าเท่านั้นนะครับ ถ้าหลังเท้าใส่กันนี่ท๊อปจันทร์ไม่สู้ครับ ท๊อปจันทร์ขอเป็นแปรน้องก็เลยลองครับ นี่ครับ ดูครับดูครับ ได้แปรสวนเลยครับโอ้ยฝั่งนู้นง่ายเกินครับ แปรอย่างเดียวแล้วแปรกลับแปรกลับเลย ให้เจ้าบูธครับ มันจะบูธเล่นคนเดียวเลยครับ ไม่วางเลยครับท๊อปจันทร์ครับแปรมาแปรมาอย่างเดียวเลยครับ โอ้โห
เอาข่อยบอกก่อนแป๊บนึง
โอ้โหออกครับหมดแรงครับท๊อปจันทร์ครับ เอาละครับ
โอ้ยบ่น่าเฮ็ดจังซี่หรอก แล้วมีคนเบิ่งอยู่ที่
เฮ้ยมาตัด อ่านย่างตัดหน้ากล้องเขาอย่างงอนตอนบอเอไอสิจับนะเบียดมันมาถึงมันมาเข้าหน้ากล้องว่าได้นะ เดี๋ยวเอไอเขาสิ ตัดโทรศัพท์ซุ้มเวทพอถึงมันเข้าหน้ากล้องบ่ได้ไอ้กล้องนี่มันเพจ มันสูง
เดี๋ยวเรา
อะไร
พี่โต่งไป200เจ้าก็เอาไป200เจ้าให้ข่อยก่อน100นึงเขาแบ่งให้คนละ
โอ้ยเลี้ยงอย่าง <laughs> งูซ้อนเนี่ยแล้วกูยังอยากกลับ ตากระถามกันโตยังอยากกลับก็มึงอีก ไปแล้ว โอ้โหครับ หลังเท้านะครับนี่หลังเท้านะครับนี่ ท๊อปจันทร์วางไม่วางไม่วาง อ๋อ แปรมายังได้ครับโอ้ยดูครับ กำลังนี่สุดยอดจริงครับ โอ้ยท๊อปจันทร์ ท๊อปจันทร์โอ้ยท๊อปจันทร์วางไม่ข้ามครับฝั่งนี้ได้2แต้มแล้วฝั่งนู้นได้8แต้มแล้วครับ FC ครับแต้มค่อนข้างขาดนะครับ ถือว่าเล่นดีมากเลยนะครับ เสิร์ฟยังไงลงท๊อปจันทร์ครับท๊อปจันทร์ก็ถือว่าพื้นไม่ธรรมดานะครับท๊อปจันทร์ครับ ถึงจะอ้วนหน่อยครับ โอ้ครับ
โอ้ยเงินอย่าง300
เอาครับ2-8ครับ ไม่หยอดครับ อาศัยให้บูทเสียเองครับสำหรับท๊อปจันทร์ครับไม่กล้าวางครับกลัวไม่ข้ามครับเนี่ยครับ ยังไงก็เอามาก่อนครับ ใส่พื้นแน่นกว่าครับซ้ายขวาดีมากครับสำหรับท๊อปจันทร์นะครับ บล็อกเดียวข้ามนี่เจอกับหยอง3ครั้งหยองนี่ยอมแพ้เลยนะ โอ้ยยังได้ครับโอ้ยยังได้โอ้ยโอ้ยออกครับลูกนี้ครับโอ้ไม่ได้แต้มครับ โอ้แต่ละแต้มนี่เร็วรี่กันนานมากนะ FC ครับ
มีตังแตกเนี่ย
8-2ครับ ท๊อปจันทร์นะครับ แปรนะครับหลังเท้าไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็หลังเท้าอย่างเดียวไม่ให้รับอย่างอื่น โอ้โห ดูครับดูครับ โอ้คล่องจริงครับโอ้โหไปแล้วครับ ท๊อปจันทร์นะครับดูครับ เกม12นะครับเหลือ4แต้มครับแต่ฝั่งนี้ต้องการ10แต้มครับ หอบเลยครับ หอบเลยครับ FC ครับ <laughs> ฝั่งนี้เด็กนะ กำลังดีครับ2-8ครับชมกันต่อครับ FC ครับ บูธจะได้เสิร์ฟ2-8อยู่นะครับ ดูครับเอาแล้วครับท๊อปจันทร์ครับเสียเองนะครับเอาแล้วครับ มาดูครับมีพลิกไหมครับ มีพลิกเกมไหม หลังครับ ยังได้ครับเร็วมากครับเร็วมากครับ ท๊อปจันโอ้โหลูกหน้าเน็ตยังเอาไปได้ครับ มาหลังก่อนไม่ออกครับยังได้ครับหลบให้ครับโชคดีไม่มีคนครับ ดูครับโอ้โห FC ครับ สุดยอดจริงครับ โอ้ท๊อปจันพื้นไม่ธรรมดานะท๊อปจัน4-8แล้วครับฝั่งนี้ครับ ขอบคุณครับ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าใครติดตามบูธก็พรุ่งนี้ครับวันเสาร์มีรายการที่ชลบุรีนะครับผม หลังเท้านี่นะครับหลังเท้าฟรีครับ ดูครับดูครับดูครับ ดูครับดูสิครับเอาเลยครับ5-8แล้วครับเหลือ3แต้มแล้วครับ โอ้โดนล็อก8เลยครับฝั่งโน้นครับ8-2นะครับ FC ครับ มาดูครับ FC ครับ5-8ไปแล้วครับไฟเอ็ด เสิร์ฟไป นี่ครับ คือไม่ได้กินน้องบุ๊ทแน่นอนครับลูกทำลูกโต้เนี่ยครับแต่อาศัยว่าน้องบุ๊ทจะเสียเองครับ เริ่มครับว่าวางลูกนี้ครับ ท๊อปจันกำลังไม่พอแล้วครับ6-8นะครับ
200เจ้าโทมมา300สนอก
ท็อป
นี่
เดี๋ยวกัน
เฮ้ยนั่นเฮ้ยมือดิ
ครับเดี๋ยว ครับมาดูกันต่อครับ
ไหวครับไม่ขาดแล้วครับ6-8ครับอย่าเหี่ยวอย่ายุบจานเที่ยงเหี่ยวยุบเมื่อไหร่นี่โดนบทขยี้ไปครับ
ท็อปทันไหมท็อป
มาดูท็อปจันอย่าหมดอย่าหมด
โอ้
บูทบอก
บูทหยอดงามมากโอ้ไปไหมไม่ไปเอาสิครับ7-8ครับ FC ครับ โอ้โหจาก8-2ครับ FC ครับ โอ้โห เอาสิครับ
แก้ไหม แก้ไหม เกิดแล้วตอนนี้ห่างแค่แต้มเดียว 7-8ครับ ขาวปะทะแปรห้ามโดดอย่าโดดโดดที่สนามนอกสนามโอ้ยตรงนี้แปร
เอาครับ
สุดจริงๆ
ยังสู้ครับยังสู้
ท็อปจานบอกเสมอเสิร์ฟเร็วหัวเสิร์ฟ
เออนะเฮ้ยเจมส์นับมึงกันนะ
ต่อ7นะครับ
มันยังอีก300เด้อโอเคโอเคครับครับ300
จันเริ่มดีครับเอาละครับท็อปสู้แล้วครับจานเปี้ยงครับ
ครับ8-7ครับ FC โอ้โห โดนล็อกโดนล็อกครับโอ้โหล็อกแบบล็อกและล็อกเลยนะครับ โอ้ ไปครับงามด้วยนะครับอย่าใช้หัวนะครับอย่าหลงนะครับท๊อปจันทร์ครับ ไม่มีสิทธิ์วางนะเจ้าท๊อปครับต้องเอาชัวร์มาอย่างนี้แหละครับอาศัยให้เจ้าบูธเสียเองครับ แต่เจ้าบูธก็ชัวร์ไว้เหมือนกันนะครับดูนี่ครับใครจะหมดครับนี่ครับ ดูว่าไปหลังครับทันไหมครับท๊อปจันทร์ครับ สบายครับเจ้าบูธครับ แปรสวนเลย ทันไหมไม่ทันสิครับโอ้โห เอาละเราน่าจะได้ฉายานักกีฬาเพิ่มมาอีกคนแล้วครับนี่ครับหลังเท้าครับนี่ครับ นี่ครับ
ก็ต้องยอมเขาลูกนั้นนะไม่ต้องซีเรียสอะไร ดันไปไกลก่อนพวกเนี้ยเขาไม่กล้าวางเราอยู่แล้วคือมันไงมันเรียงมามันที่เขายาวให้เรา
พี่ ซื้อเบียร์ซื้อโอ้ซื้อน้ำซื้อน้ำ ทักทายเจ้าทุยครับ ทำไมเตะได้ดีจังสิ โอ้ทำไมเตะได้ดึกจังครับอ๋อ ก็คุยกันได้ครับคุยกันได้ครับราคาถึงคุยกันได้ครับ ยังดีครับ7-8อยู่นะครับ ฝั่งโน้น8ไม่ขึ้นเลยครับโดนล็อกครับ เจ้าบูธครับ เอ้ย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 เว้ยเอาสิครับ8 เท่าครับโอ้โหครับ โอ้โหเป็นยังไงครับ FC ครับโอ้โห2-8ครับ สกอร์ตอนนี้ก็8 เท่าแล้วครับดูครับสกอร์ครับ FC ครับ 8อ๋อ8-8ครับ FC ครับ ไม่มีที่ลงเลยไม่ได้นะครับ สำหรับเจ้าท๊อปนะครับต้องวางนะครับไม่วางไม่ได้นะครับต้องวางนะครับ เอาแค่มาไม่ได้เลยนะครับ เราแล้วครับไปแล้วเจ้าท๊อปครับไปแล้วครับเจ้าท๊อปครับ9เลยครับ เอาสิครับโอ้ได้8-2ครับ หลุดไปเฉยๆครับ ผมว่าจะกลับนะครับยังไม่ได้กลับเลย
เฮ้ยถ้าสนใจก็ไปนะสายสามพี่ไอ้บูธเนี่ยเดี๋ยวพี่ว่างๆพี่ก็ไปในสนามเองแหละพี่ไม่ซีเรียสหรอกแต่พี่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปไง
ดูครับท๊อปจันทร์ครับ ถึงกับเหนื่อยเลยครับโดนแซงเลยครับ ถ้าเสิร์ฟไม่ได้กินนี่ ก็คือโอกาสที่จะได้แต้มนี่ยากมากครับ เสิร์ฟแปรต้องได้กินครับ ที่นี้เวทปาเทียเยอะมากแวะมาได้ว่าราคาดีครับ ที่ไหนครับที่นี่ครับ
ว่าเจ้า ท้ายเปลี่ยนเลยป่ะ
ปาเตียนคุม โอ้โหดูดิครับ แปรสวนเลยครับโอ้ จังไม่เสียสักลูกนะครับมาก่อนครับโอ้โหดูครับ โอ้โห มันหมดกำลังแล้วครับจะเลี้ยงยังไงครับ <laughs> ฝั่งโน้นครับหมดแล้วครับ เอาครับหลบให้น้องหน่อยครับ ดีครับ ตาลายป่ะครับ มา ลองผมลองจับนิ่งๆดูครับ FC เผื่อตาลายครับ
ไปหลังเงียบการตลอดวะ
หลังโอ้โหครับ มันต้องสายตามครับเพราะว่าเขาวิ่งทั่วสนามเลยครับนี่ครับต้องอาศัยลูกอย่างนี้ครับ
เปล่าวางไปหน่อย
เดี๋ยวบูธบอกว่าวางผิดเหลี่ยมนะ ฝั่งนู้นก็ขาตึงเลยครับฝั่งนู้นครับ โอ้โห ดูครับตะคิวแทบกินครับ
ตะกร้อผู้เอกคือตะกร้อเลี่ยมใส่
ตะกร้อเหลี่ยมใส
เลี่ยมใส่บ่
ปาเตียถอดเสีย โอ้โห เจ้าบูธครับสุดยอดจริงครับ ไต้หวันครับโอ้โหบ่ไปน้ำดอกไต้หวันแต่อยู่เมืองไทยก็ยังไม่ หาไม่ทันอยู่ครับ ยังไปถึงไต้หวันเลยครับ เอาอยู่ที่ เมืองไทยก็ยัง หาเงินแทบไม่ทันเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับเอ้ายังได้ครับโอ้บุตรโอ้โห สกอร์ครับ ฟุกได้ครับลูกนี้ครับท๊อปจันทร์ครับ ถือว่าฟุกครับลูกนี้ครับโอ้โห9เท่ากันครับ มา3เกมสุดท้ายครับ FC ครับใครจะได้ครับ จันจะเสิร์ฟนะครับ9เท่ากันครับนายอ๋อ อุ้ยดีครับดีครับ ไม่วางครับไปหลังครับเอาครับ ท๊อปจันทร์ หยอดตรงๆไม่หยอดครับทันครับท๊อปจันทร์ ดูครับน้องบูนครับโอ้ยดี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  โอ้โหลูกนี้ จับแล้วมันปิ้นครับ ปิ้นออกครับ เสียดายเลยท๊อปจันทร์นะครับกะว่าให้มันข้ามพอดีครับ โอ้เจ้าบูธนี่ไม่ธรรมดา บูธนี่ถึงหนึ่งขุนโจรป่ะหลังเท้า
โอ้ก็ถึงแล้วเนาะ
ถึงเนี่ย
โอ้
สูสีใช่ไหม
หนึ่งว่าหาหรอก
หนึ่งลบเลยว่ะ ว่าสูสีนะเจอหนึ่งเนี่ยเจอหนึ่งขุนโจรเนี่ยสูสีแล้วเนี่ย
ได้สู่กัน
นะ
ได้สู่ครับ
ได้สู้เลยนะเนี่ยกำลังต่างคนต่างกำลังดีนะ
ได้สู่30,000 40,000 50,000ได้ตีกันสบายเนี่ย
9เท่ากันครับ โอ้ลูกก่อนว่าจะทำแบบนี้แล้วมันบานออกครับ
เอ้ย
ว่าจะบูทอยู่ไกลครับ
มันก็ได้เล่นตั้งแต่ที่แรกๆเลยเพราะมันไปเร็วที่มัน มาอยู่ ก็ได้สู้กันเลย ไอ้ท็อปร้องมือเลย
9เท่ากันครับ
ชอบที่แรกเราว่าอยู่ชอบที่ท็อป
นายออก บอดยังรับได้เฉยเลยครับหลังเท้าครับ
ไปทำไม
แปร
ได้แล้ว
เขาต้องมาก่อนแล้วครับ มาหลัง
เออที่แรกเราไม่รู้ไปไหนเราก็เลยเขาก็นี่แหละก็เลยไปเหนือไปอะไร
หยอดไม่ข้ามสิครับเอาแล้วครับแต้มตอนนี้ครับ9เท่ากันครับ
เฮ้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ
9เท่ากันครับ แต้มครับมาทันได้ไงยังงงแล้ว
ไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้ไปไหนพอดีเรามีงานพรุ่งนี้ไงเราก็เลยไม่ได้ไปไหนต่อ
8-2 ครับ
ก็เลยพรุ่งนี้ทีเดียว
ฝั่งชบูตไล่มาจาก
เราก็เก็บของไม่เหลือไม่เหลือไปกิน
2-8เลยนะ มาแซง9-8ด้วยนะครับ วันนี้แต้มเท่ากัน9เท่ากันครับ
กับข้าอะไร แรกข้ามเต็มรอบอ่ะ ก็ชนะ แรกครับ
ตอนนี้เจ้าบูธนะครับ
แรกครับ10 รอบ
อาการดีกว่า มันไม่ลงครับดูดิครับ
พรุ่งนี้ค่อยว่ากันพวกพรุ่งนี้ไปนู่นมาละ
มันไม่มีที่ลงเลยครับ
นายมีเรื่องไม่ใช่เหรอเรียนลงรายการ
ท๊อปจันพยายามเลยครับมันไม่ลงเลยครับนี่ครับมาดีแล้วครับ โอ้
เรียมไหนเรายังไม่รู้เรื่องเลย
หันหมดนะครับเจ้าบูธครับ ถ้าหยอดก็กลัวไม่ข้ามเจ้าท๊อปจันครับ
ไม่เตะเหลี่ยมไหนกันเนี่ย
มากำลังให้จะดีกว่ากันครับ ท๊อปจันหลังเท้า
อ๋อนายสองบล็อก
มาก่อน
อ๋อสองเท้าโอเคแล้ว
ยังได้ยังได้ โอ้โห
ก็ลง ลงเลยลงเลย เกมโอเค
กรรมการชี้ให้ลงครับ
ลงลูกนี้ลงชัดเจนเลย
ลงละ
ชัดเจนชัดเจนลงนี้ สุดยอดก็ชัดเจนชัดเจน ไม่ได้เล่นสักบาทหรอก แต่มันลงยิงไป เพราะไอ้นางก็เสร็จพอดีไง
ลงอยู่ถึกเส้น
ลงบาลง
ลูกนี้สายตาผมเป็นไงผมว่าลงเยอะ
ลง 100% ลง 100% ครับ
โดนเส้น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 พอดี เหมือนจะออกแหละแต่ว่าเราลงมันตกเส้น
แล้วตกไม่เสร็จ
เอาครับแต้มครับ10-9ครับชมกันต่อครับ FC ครับ ลงครับใช่ครับลงครับ ลูกนี้แทงดีมากครับลูกนี้ครับแทงดีมากเลยครับ
3 รอง 50 บาท
ลงเยอะครับคุณแก้วบอกครับกิติพงศ์ก็บอกว่าลงใช่ครับ
โคตรสูสีเลยวะ จนไม่กล้าเล่นแม่ตะกร้อไหม มีขาวทองมาสามมาราคาอย่างเดียว
ก็ลงครับน้อยบอกครับ เสียเก่งไก่ชนครับลงเยอะมุมกล้องพอดีแมนครับ เห็นกรรมการบอกว่าลงผมก็เลยไม่พูดนะครับ <laughs> กรรมการก็บอกว่าลงครับ กรรมการโอ้โหท๊อปจัน
ว้าว อ้าถูก เขาโคตรสุดเลยลูกนี้
สุดยอดเลยเอาท๊อปจันไปไหนครับมาก่อนครับลูกนี้ครับ
เฮ้ยยากแล้ว
เอา
ไปได้สื่อเลย
โอ้ยังมาเฉยครับยังไงครับมาก่อนครับ เอา โอ้ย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 โอ้โห ลูกนี้มันไม่ทันแล้วท๊อปจันครับ
ยอดจริงๆไม่รู้จะว่าไง
ฮะ อ๋อปีศาจครับปีศาจอยากชิมครับเหลี่ยมนี้เหรอ
ยื้อเอาช้าๆ
พอเอาแรงไว้สู้นาโพพรุ่งนี้ จงแรงไว้สู้กับนาโพพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เดี๋ยวเหลี่ยมหนึ่งแรกข้ามเขียวเหลี่ยมหนึ่ง พัฒนาการ ซอยร้อย ออกไปมั่งออกไปเดินสายดูช่วงทั่วมั่งของลูกพี่มั่ง
ไปไหนครับ ฝั่งนี้นั่งครับนั่งพักเหนื่อยครับ
พี่ไม่ค่อยได้เตะตะกร้อพี่ไม่ได้ซ้อมตะกร้อพี่ก็เตะพี่ก็เตะพี่ไปเลย
เอามาชมกันต่อครับสกอร์อยู่ที่ 10-9ครับ ครับชมกันครับ
พี่โดมเห็นพี่เตะ
10-9ครับไปแล้วครับโอ้โหเสิร์ฟดีด้วยนะครับ
ขนาดนี้ยิ่งหาเหลี่ยมเตะยาก
อุ้ยท๊อปจันยังได้ครับ มาหลังก่อนครับบูทครับโอ้ยหลังเท้าเลยครับไปโดนส่วนไหนทำไมมันอยู่ดียังครับ ถ้าน้องก็ขึ้นเต็มรอบได้เลยสวยงามมากเลยนะครับแล้วหลังเท้า รับแล้วยก เตะ เต็มรอบได้เนี่ยครบเครื่องเลยนะครับเจ้าบูธนะครับ มาก่อนครับท๊อปจันครับ ปาดกว่าจะได้แต่ละแต้มครับดูดิครับ กำลังนี้ว่าสุดยอดแล้วท๊อปจันไม่คิดอะไรครับแปรสวนแปรสวนอย่างเดียวครับ ดูครับไหวเปล่าครับท๊อปจันครับดูดิครับ3 ครั้งเลยครับไม่มี2 ครั้งเลยครับแปรสวนแปรสวนเลยครับ อาศัยตะกร้อป๊อกเดียวข้ามแล้วครับไหวไหมครับท๊อปจัน โอ้โหเอาแล้วครับออกสูตรใหม่ครับเอาครับ ท๊อปจันจัดมาสูตรใหม่ครับคือแปรสวนแปรสวนเลยครับทีเดียวสวนเลยครับ
ว้ายมันก็ปวดหัวเว้ย
เสียเก่งชิงเท่าไหร่ครับโอ้คู่นี้ชิงกันอยู่ที่50นะครับ
4,000 4,000
4,000 บาท
เด็กครับอันนี้นอนยาวนะครับเต้ยแดกเด็ก นี่จะไปนอนพัฒนาการนะครับเต้ยแดกเด็ก แล้วก็ไปต่อตะบูธครับผม วันจันทร์หยุดอีกทีก็
ไปแล้วท๊อปจันไปสูดออกซิเจนแล้วครับ มาดูครับนี่ครับเอาเรามาดู มาดูโค้ชครับโค้ช ยังไงครับโค้ชนะครับ
ต้องยาวไว้ก่อนดิ
ยาวไว้ก่อนใช่ไหม
ช้าใจเย็น
นี่ครับเจมส์ครับ
แต้มเรานำอยู่แต้ม
แต้มยังสูสีครับ
เหมือนกันกับเรานี่แหละเขาไม่ดีเท่าเราหรอกกำลัง
นี่ครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
ชนะมีชัยสุดโมเตอร์นะครับ
จะรู้ด้วยครับไอ้วุฒิก็อาบน้ำสิครับ
เทิด ได้ยินข่าวว่า
ปิดสนามกี่ทุ่มครับ
ไต้หวันใช่ไหม
คุณ
อันตรายมากครับเราไปทำงาน
ปราโมทนะครับ
มันก็ลำบากนะครับแล้วเจอแผ่นดินไหวไม่เป็นไรครับให้กำลังใจครับคนไทยที่ทำงาน ยังไงก็ ถ้าแผ่นดินไหวก็ให้วิ่งออกมานะครับอย่าไปอยู่ใต้อาคาร
วันนี้มัน ยังไงล่ะครับ FC ครับ ขอกรณีพิเศษครับ
เจอมรสุม
ขอกรณีพิเศษครับ
ที่
เอาครับมาชมเกมกันต่อครับ9-10ครับ ท๊อปจันนี่หมดอุ้ยอุ้ย โอ้ยไม่มีออกครับอุ้ยพอดีเลยครับ มันอยู่ไม่ได้นะครับ ไม่ขยำก็ไม่ได้ครับ FC ครับโทษทีอุ้ยโอ้ได้ไหมอะไรเบยไหมอุ้ย โอ้ออกหลังนิดเดียวครับ ออกข้างนิดเดียวครับ ออกข้างนิดเดียวครับ
เอาแล้วครับ ใจให้ท็อป จันนะครับลูกออก ต่อ9ครับ
10-9นะครับ ดูใครจะได้แต้มครับบูธจะได้ไหมครับ แต้มล็อกนะครับ FC ครับ เอาให้ขาเป็นตะคิวไปข้างหนึ่งเลยครับแต่ก็เหลี่ยมนี้ครับ ดีนะครับเนี่ยพอดีครับไม่ออกครับ หยอดดีครับทันไหมครับบูธครับโอ้ยวิ่งมาทันเลยครับ ไปก่อนครับ ทอปจันยังได้ครับโอ้พื้นดีมากครับทอปจันครับ ใครจะหมดก่อนกันครับเกมนี้ลูกนี้ครับช็อตนี้ครับ ทอปจัน11แล้วครับโอ้โหครับลูกเดียวเกมแล้วครับ เหลือลูกเดียวแล้วครับอ๋อนี่คราวนี้ขอนั่งครับ ฝั่งโน้นเดินไปเอาออกซิเจนนะครับในป่าก่อนครับ โอ้เป็นไปได้อะ ทอปจันครับ ได้แต้ม8แต้มไหลรวดเลยนะครับ โอ้
บูธจะตามหลังอยู่2-8แต้ม
ดูครับ
โอ้โหเป็นได้ไงบูธกลับมาเฉยเลยงงมาก
ครับเหลือลูกเดียวเกมแล้วครับฝั่งนี้ครับ
ห้าลองห้าลอง
ใจมันได้ครับบุญเทียนบอกแมนครับ เล่นได้ถึงกี่ทุ่มครับ ไม่รู้ว่าเล่นได้ถึงกี่ทุ่มต้องถามแอดมินนัดไก่แจ้นัดไก่แจ้เขาถามว่าเล่นได้ถึงกี่ทุ่มในสนามคุณเนี่ยฮะ
สนามนี้ แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่
รอคอหลับรอคอหลับ
แล้วแต่แล้วแต่
รอคอหลับนอนหลับแล้วก็เล่นได้ถึงตี
อ๋อ
5
<laughs> กรณีพิเศษนะครับวันนี้ครับกรณีพิเศษครับ FC ครับ กรณีพิเศษครับเอาไปใส่ละนักกีฬาไปใส่หมดล่ะ
นักกีฬารถกันหนีแล้วไปแล้วเข้าป่าไปแล้วโน่น
ฮะ มันไปไหนล่ะ ฮะ ไปไหนล่ะ
โน่นตัวอยู่นู่น้
โอ ยอะไรวะ
ป่าหรือเยี่ยวแตกครับ
โอ้ยอะไรเนี่ยไป หาออกซิเจนเหรอไม่ได้นะกลางคืนไม่มีนะ มีแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะ ป่าไม้กลางคืนน่ะ ไม่มีออกซิเจนนะ หนึ่งไม่น่าสู้ไหวครับเหลี่ยมนี้ครับ
ที่เก๋าครับ
แต่ผมว่าสูสีนะหนึ่งนะ
บอยพัทยา
ผมว่าหนึ่งสูสีนะ
อันนี้เป็นตะกร้อลาว
หนึ่งกับเจ้าโบนเนี่ยน่าจะสูสีดูเหลี่ยมแล้วดูเหลี่ยมแล้วดูการเล่นแต่ทั้งสองคนนะ บูธนี่จะได้กำลัง หนึ่งก็ได้กำลังครับแต่หนึ่งได้วางครับ
ว่าวเนี่ยยังไงครับ
สูสีเนี่ยนะครับถ้าเจอกับหนึ่งขุนชนครับ แต่ไม่รู้ยังไงครับ ใครหลบใครครับมาเดียวแต้มเดียวเกมครับท๊อปจันทร์ครับ
เกม9-10
รวบรวมกำลังมาสู้ใหม่ครับ
ท็อปยังเอาอยู่
ได้8-6มันไม่ได้โอ
จานเตี้ยง้
ยยันเก่ง ตอนนี้ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ
คน
โอ้ย โอ้โหหยอดลูกนี้
ยังอยู่ครับท็อปสู้แล้วท็อปจัดราคามาเยอะสู้
ไปหลังก่อนครับ
เอาตบจริงๆครับลูกนี้เตะมา
ได้ไหมครับท๊อปจันทร์เอาใหม่ครับมาก่อนครับ
เลยเคลียร์ทีหลังเตะมาเลย
โอ้พอดีเลยครับ
เอาครับ
เบิร์ด
มาลูกนี้สวน
ไม่หมด
บุดดูลูกนี้ก่อน
โอ้ยบูท
ยังอยู่ไหม
ได้ครับ
ยังอยู่เอาครับ
ทันครับโอ้โหกำลังทำไมมันเร็วจังครับ
อาศัยลูกสวนครับ ไปไหนต่อหน้าต่อตา
โอ้สุดยอดมากครับสุดยอดครับ น้ำใจนักกีฬาครับโอ้โหยังไงก็ยอมครับนี่ครับ โอ้สุดยอดจริงครับนี่ครับ โอ้โหครับมีกังฟูไหมไม่มีจะนอนแล้ว <laughs> ไม่มีครับวันนี้ไม่มีครับโอ้ครับ สุดยอดจริงครับโอ้
เก่งเนาะจะว่ามันชนะไง
สุดยอด ไปแล้วถอดเสื้อไปแล้ว ขอบคุณครับ FC ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเราเจอกันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ FC ครับถ้าใครอยาก ชมตะกร้อมันๆนะครับชิงประเทศไทยครับ เจอกันเลยนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์และวันอาทิตย์2วันติดนะครับเดี๋ยวผมไปครับผม โอเคแล้วเจอกันแล้วตอนคืนก็ได้เจอกันที่สนามพัฒนาการซอย100นะครับผมสวัสดีครับ